คือ มีที่เดียวครับนอกจากคือเนื่องจากท่านอาจารย์สวัสดิ์เนี่ยหลังจากสถาปนาเสร็จ ท่านผมก็ผมก็ตกใจนะครับทราบว่าท่านไปแจกปริญญาตามวัดต่างๆ ไปแจกที่วัดห้วยปลากั้งที่เชียงรายผมก็ไม่ทราบเอ้ามารู้ทีหลังบอกว่าคุณอะไรนะคุณเอกพันธ์ได้รับที่ห้วยปลากั้งนี่ผมก็ไม่ทราบไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเอาเอาตามเอาตามคำถามก่อนนิดนึงนะคะคุณสุพนัทตกลงแล้วมีกี่แห่งคะตอนนี้
ครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับที่ผมยอมรับเลยนะครับ ดับเบิลยู พี ยู สอง อย่างอื่นท่านเป็นอิสระผมไม่ทราบว่าแกมีกี่แห่ง
อ่ะเพราะฉะนั้นตำแหน่งรักษาการอธิการบดีคุณสุพนัทดู
ดับเบิลยู พี ยู สอง
เท่านั้น
ครับเท่านั้นครับ
นะคะส่วนอาจารย์สวัสดิ์จะเป็นของมหาวิทยาลัยสันติภาพโลกเนี่ยก็ได้เหรอคะ
คือแกแกก็ลาออกแล้ววันนั้นก็บอกว่า ดับเบิลยู พี ยู ก็ลอยไว้เฉยๆลอยไว้เฉยๆเพราะว่าถ้าลาออกแล้วมันทำไม่ได้
เอา แล้วอ่ะค่ะ อ่ะไม่เป็นไรค่ะ นอกจากนอกจากที่มีที่แรกนะคะแล้วก็ที่สองคือ
ใช่ครับ
ดับเบิลยู พี ยู สอง ที่คุณสุพนัทดูอยู่นะคะ
ครับ ครับ
มีมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรอีกไหมคะ
ไม่ทราบเลยครับเพราะผมไม่มีอำนาจไปตั้งอะไรแบบนั้น
อ่ะ ทีนี้ทีนี้คำถามคือเดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะคะว่าตกลงแล้วอาจารย์สวัสดิ์กับคุณสุพนัทตอนนี้เนี่ยเชื่อมสัมพันธ์กันแบบไหนคะแล้วก็
ครับ
ดับเบิลยู พี ยู สอง ของคุณสุพนัทที่ดูอยู่ตอนนี้
ครับ
กับมหาวิทยาลัยสันติภาพโลกตามข่าวที่อาจารย์สวัสดิ์ดูอยู่เชื่อมกันแบบไหนคะ
ครับ ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
อ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับเพราะว่าเพราะว่าหยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามวันนั้นถูกไหมครับผมเองก็
อ่ะค่ะ
ผมเองก็มาเชื่อมสัมพันธ์กับทางปากีสถาน เพราะพอดับเบิลยู
อ่าค่ะ
พี ยู สอง เรามีอำนาจเรามีมันเป็นมันเป็นอีกชื่อชื่อหนึ่งแล้ว
อ่าได้ไม่เป็นไร
ดับเบิลยูพี ยู สอง
ค่ะเดี๋ยวมาอธิบายกันทีละขั้นนะคะเดี๋ยวฉันมาที่คุณเสกสรรอีกหนึ่งท่านคุณหมอขออนุญาตนิดเดียวนะคะคุณเสกสรรค่ะ
ครับ
ครับ
เป็นผู้ที่ตามเรื่องนี้มานะคะ
ใช้คำว่าเข้าไปสืบเพื่อเก็บหลักฐานมาดำเนินคดีจะดีกว่า
ไปสืบเพื่อเก็บหลักฐานเลยเหรอคะ
เข้าไปสืบเพื่อเก็บหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อ
ค่ะเป็นเป็นมายังไงคะเริ่มค่ะ
ครับ คืออย่างนี้ องค์กรเบาะแสเราเนี่ยเป็นองค์กรที่รับร้องทุกข์จากผู้ที่รับความเป็นธรรมทั่วประเทศ
ค่ะ
แล้วก็นำเรื่องมาโดยใช้กฎหมายเต็มรูปแบบ
ค่ะ
นะครับ
โดย
ติดต่อโดยประสานงานกับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องโดยตรงเช่นอย่างสกอหรือว่าของ ดี เอส ไอ หรือกองปราบ
ค่ะ
เพื่อดำเนินคดีโดยเราเป็นผู้กล่าวโทษ
ค่ะเน้นเน้นเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับแวดวงการศึกไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่ได้จำกัด
ทุกเรื่อง ทุกทุกเรื่องครับทุกเรื่อง อย่างเรื่องเมื่อก่อนก็มีเรื่องของแม่นมที่อ้างเป็นเบื้องสูงแม่นมเบื้องสูง
ค่ะ
ที่จบไปแล้วนะครับที่ออกรายการทีวีที่นี่ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะแล้ว
ทีนี้กรณีอย่างเรื่องของมหาลัยเนี่ยผมที่รับร้องทุกข์มาจากคุณอธิษฐานวงใหญ่ซึ่งเป็นรองผอ.โรงพยาบาลลำปาง
ค่ะ
นะแจ้งเข้ามาว่าเขาถูกเชิญให้ไปรับที่วัดห้วยปลากั้งวันที่ห้าธันวาสองห้าห้าห้าเนี่ยมันง่าย
ค่ะ
ทำไมง่าย รู้สึกว่ามีผู้ที่รับเนี่ยก็หลายคนหลายท่าน
ค่ะ
นะครับผิดปกติก็เลย
ท่านท่านที่ร้องมาที่เบาะแสนี่คือท่านเป็นอะไรนะคะ
ชื่อ รองผอ.โรงพยาบาลลำปาง
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเมื่อเมื่อติดต่อเข้าหาผมเนี่ยบอกว่าจะเสนอชื่อผมเข้าไปรับด้วยเพื่ออย่างน้อยท่านรู้ว่าถ้าผมเข้าไปในองค์กรไหนก็ตามที่มีปัญหาหรือไม่ถูกต้องเนี่ยผมจะรื้อแล้วก็จัดการทั้งหมด
ค่ะ
นะครับเมื่อผมเข้าไป วันที่ห้าท่าธันวาสองห้าห้าห้าที่วัดประกั้งนะครับในการไปรับเนี่ยผมก็ไปไปรับด้วย ซึ่งก็ได้พบกับคุณเอกพันธ์บริฤทธิ์ตามภาพถ่ายที่มีสักครู่นะครับ พบกับหลายๆท่าน
ค่ะ
ซึ่งวันพิธีการวันนั้นนะก็มีการมอบให้พระ มีการมอบให้คนที่มาในพื้นที่นั้นค่อนข้างมากเป็นหลักร้อยร้อยคนนะครับ
ค่ะ
เมื่อเก็บหลักฐานทุกอย่างเก็บภาพหมดแล้วแต่ผมยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิดกฎหมายหรือไม่ผมไม่ทราบ
อืม
เพราะเช็คกับใน Google ในข้อมูลทางเว็บไซต์ต่างๆแล้วไม่ไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องหรือว่าชัดเจนเลย เช็คกับสกอเองเนี่ยก็พยายามโทรถามไปศึกษาแล้วเนี่ยแต่ไม่มีคำตอบชัดเจน ซึ่งเจ้าที่อาจจะบอกไม่ถูกต้องหรือว่าไม่อยากบอกผมไม่ทราบนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกลับมากลับมา หลังจากห้าธันวาแล้วเนี่ยก็มีการจัดมอบที่นครปฐม
ค่ะ
ผมก็พยายามไปให้เลยเวลาส่งลูกน้องไปก่อน แต่ผมพยายามไปให้เลยเวลาเพื่อหลีกเลี่ยงการใส่ครุยของมหาลัย
ค่ะ
นะครับ พอวันที่ที่มอบให้ที่นครปฐมเรียบร้อยแล้วให้พระกับให้พลเอกกิติศักดิ์รัตน์ประเสริฐแต่ท่านนี้เป็นท่านรู้จักใช่ไหมครับพลเอกกิติศักดิ์รัตน์ประเสริฐ
ค่ะ
เมื่อท่านรับแล้วผมก็ร่วมประชุมด้วยที่โรงแรมเวลนครปฐมแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็มีการจัดที่ออฟฟิศคุณสุภรัตน์นี่แหละที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งทับสาม
ค่ะ ค่ะ
วันที่สิบเจ็ดกุมภาก่อนยี่สิบสามกุมภานะครับ
ค่ะ
จัดมีการตามภาพที่ที่เห็นนะครับภาพเนี้ยที่เห็นใช่เลย
ค่ะ
นะครับที่ลาดพร้าวซอยหนึ่งทับสามผมก็ไปอาจารย์สวัสดิ์เชิญผมไปในนามของผู้ทรงคุณวุฒิไปนั่งข้างๆข้างๆในห้องนั้นเพื่อเป็นเหมือนประกอบพิธีผมทราบว่าเพราะอะไรนะครับที่เชิญเขาจะเชิญผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการเนี่ยมาเป็นเขาเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒิ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่ารับปริญญาก่อนหน้านั้น แล้วเชิญมาประดับบารมีว่านะครับ
อืม
ทีนี้ณวันนั้นผมไปดูเห็นเหตุการณ์ว่ามีการเชิญมากมายมาจากทางภาคใต้มาจากหลายๆคนหลายที่ก็มีคุณนักมวยท่านหนึ่งนะครับเช่นชื่อบาส
คุณสมรักคำสิงห์ค่ะไม่โดนฟ้องหรอกค่ะ
ก็มารับ อ่าใช่ครับ
<laughs> อยู่ในข่าวค่ะ
อ๋อ ใช่ครับเชิญมารับด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งเขามารับเขาก็คงปลื้มใจมากนะครับว่าได้เป็นด็อกเตอร์
ค่ะ อืม
ลงข่าวออกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ค่ะ
นะครับผมก็เก็บในวันในใจว่าเอ๊ะทำไมทำไมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยสกอเองซึ่งเป็นหน่วยราชการตรงๆที่ดูแลมหาลัยทั้งหมดในประเทศไทยทำไมถึงไม่ขยับแต่ผมทราบว่าขยับครั้งหนึ่งคือช่วงยี่สิบแปดพฤศจิกายนมีออกข่าวแล้วว่ามหาลัยเนี่ยไม่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
ยี่สิบแปดพฤศจิกายนใช่ไหมครับช่วงนั้นปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว ค่ะ
นะครับแต่ไม่มีการประกาศชัดเจนหรือว่า
อืม
ต่อเนื่องมีแค่ครั้งเดียวแล้วจบไปเลย
อืม
จากนั้นนะครับ
ค่ะ
จนยี่สิบสามกุมภาพันธ์วันสุดท้ายที่ผมไปเนี่ยผมเก็บหลักฐานรวบรวมครบทุกอย่างแล้วยี่สิบสามกุมภาพันธ์ใบประกาศปริญญาอย่างเนี้ยคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่าคนละแบบกันนะครับผมก็รับไปแล้วซึ่งมีลายเซ็นของดรสวัสดิ์บันเทิงสุข
ค่ะ อืม
ดรเรวัชชาติวิสิทธิ์
ค่ะ
แล้วก็คุณสุภรัตน์จนจันทร์ซึ่งลงชื่อว่าเป็นศาสตราจารย์ดรสุภรัตน์
อืม ค่ะ
สุภรัตน์นะคุณเลยครับ
ศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ดรสุพนัสดอนจันทร์
สุภรัตน์ ดวนจันทร์อ่ะทั้งสามท่าน
ครับ
ศาสตราจารย์ดรกิติมศักดิ์ใช่ไหมคะ
คือศาสตราจารย์
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่นะคะ
เขาครับเขาเขาสถาปนาแต่งตั้งให้ใช้ศาสตราศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ดรต้องกิตติมศักดิ์
ด้านน่ะ ค่ะ อ่าได้ค่ะ
เพราะศาสตราจารย์จริงๆมัน มันไม่ได้
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคโอเคทั้งทั้งสามชื่อเนี่ยขออนุญาตนะครับใบใบเนี่ยขออนุญาตนิดนึง
ครับ เป็นภาษาไทยนะครับวันนั้นนะ
อ่าไม่เป็นไร
ค่ะค่ะอ่ะอันนี้ไม่ใช่คือของวันนั้นใช่ไหมคะ
คนคนละใบแต่ว่ามันน่าจะสีขาวแต่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
ไอ้นั่นเป็นภาษาไทยนะนี่ภาษาอังกฤษ
ว่าการเซ็นชื่อ การเซ็นชื่อเนี่ยจะเซ็นชื่อตำแหน่งเดียวกัน
ครับ
คนแรกก็คือดรเรวัต
ค่ะ
นะครับชาตรีวิสิทธิ์คนที่สองคือดรสวัสดิ์บันเทิงสุข
ครับ ครับ
คนที่สามที่ใช้ชื่อว่าศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ดร
ค่ะ
ใช่ครับ
สุนัทดอนจันทร์
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งผมก็ทราบว่าจริงๆแล้วไม่ใช่
ครับ
อย่างดรสวัสดิ์บันเทิงสุขเนี่ยเป็นดรจริงสอนที่มเชียงใหม่
ครับ
ดรเรวัตเป็นดรจริง
ครับ
นะครับแต่ตำแหน่งศาสตราจารย์ผมไม่ทราบ
อืม
แต่ว่าสุนัทดอนจันทร์เนี่ยผมที่ติดต่อทราบหรือว่าเช็คข้อมูลแล้วไม่ใช่ศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์หรือดร
ครับ
อืมค่ะค่ะ
ไม่ใช่นะครับ
ครับ
โอเคเมื่อผมตรวจสอบข้อมูลแล้วเนี่ยแล้วก็รับใบประกาศอันนี้ตั้งแต่วันที่ห้าธันวามาเก็บไว้ แล้วก็ทำเรื่อง เตรียมเรื่องทุกอย่างเตรียมเว็บไซต์ข้อมูลที่จะเผยแพร่ให้สังคมรับรู้ว่ามหาลัยนี้คือเถื่อนไม่ถูกกฎหมายแต่
โทษนะ
เมื่อเอกสารผมไม่มี ยังไม่มีเอกสารประกอบจากสคอเองที่จะยันว่าเป็นเถื่อนไม่ถูกต้องยังทำอะไรลำบากมาก
ค่ะ
ก็พยายามเก็บข้อมูลจนยี่สิบสามกุมภาพันธ์ผมได้รอเวลาให้จบเหตุการณ์นั้นแล้วก็เรียกอาจารย์สวัสดิ์มาคุยบอกว่าประเด็นแรกผมรับไม่ได้กับการขายปริญญา ประเด็นที่สอง ใบอนุญาตที่อาจารย์สวัสดิ์ว่าจะมาจากประเทศลาวเนี่ยคือตอนแรกเขาบอกว่าจากฟลอริดาใช่ไหมครับจนทุกท่านรู้หมดแล้วว่าใบอนุญาตไม่มีไม่มีจริงๆจากฟลอริดา
ค่ะ
ก็เลยทำเรื่องที่จะหาใบอนุญาตจากประเทศลาวโดยการบอกว่าไปซื้อใบอนุญาต มีคุณทองหล่อท่านหนึ่งเสียเงินให้อาจารย์สวัสดิ์ไปห้าแสน อันนี้หลักฐานโอนเข้าบัญชีมีครับเรียบร้อยที่เชียงใหม่
ค่ะ
บัญชีธนาคารเรียบร้อยคุณทองหล่อพร้อมพยานทันทีเบอร์โทรศัพท์ผมก็ให้ในเว็บไซต์แล้ว เขาเสียเงินห้าแสนทองหล่อที่อยู่เชียงใหม่
คุณทอง ค่ะคุณคุณทองหล่อเป็นใครคะคือเป็นคนที่ได้ใบปริญญาด้วยหรือ
เป็นผู้เป็นผู้ที่รับ
เดี๋ยว
นิดเดียวค่ะคุณสุพนัทนิดเดียวค่ะเชิญค่ะ
เนี่ยขออนุญาต คือคุณทองหล่อเนี่ยเป็นผู้ที่นำพาคุณหมอชาตรีซึ่งอยู่ในแพทย์ฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้า แพทย์ฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้ารู้จักใช่ไหมครับอ่าคุณหมอ
รู้จักค่ะ
ชาตรีเนี่ย เป็นผู้ที่คุณทองหล่อเชิญมารับคุณทองหล่อรู้สึกว่าตัวเองเมื่อเห็นว่ามหาลัยนี้ไม่มีอนุญาตจะทำให้ตัวเองและเพื่อนเสีย จึงให้เงินอาจารย์สวัสดิ์ไปห้าแสนบาทซึ่งเขาถามว่าเงินบริจาคเท่าไหร่ ก็เลยให้ไปห้าแสนบาทโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยหลักฐานพร้อมนะครับ
เดี๋ยวนะคะตกลงคุณทองหล่อรับปริญญาด้วยไหมคะ
รับด้วยครับเมื่อรับด้วยแล้ว
แล้วทำไมต้องโอนเงินนะคะ
เอ่อเมื่อรับรับด้วยแล้วเนี่ยเขาเห็นว่าเมื่อมหาลัยไม่มีอนุญาตก่อนยี่สิบสามนะครับ
ค่ะ
เมื่อรู้ว่ามหาลัยนี้ไม่มีอนุญาตเนี่ยเขาเกรงว่าเพื่อนของเขาคือหมอชาตรีหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยจะเสียคนเพราะคุณหมอชาตรีได้ชวนเพื่อนๆคนรอบข้างมารับอีกจำนวนมาก
เอาค่ะ
คือองค์กรนี้หรือว่าวงการนี้ที่เขาทำนะครับเขาใช้วิธีการผู้นำทางความคิด รับฟรี ส่วนผู้ที่ตามมาเสียเงิน
ค่ะนิดเดียวนะคะเรียนขอแทรกคุณเสกสรร
ครับ
เดี๋ยวครับนิดเดียวนะสักครู่เพราะว่าเดี๋ยวสับสน
นิดเดียวว่า คุณน็อตนิดเดียวเหมือนกันนิดเดียวเหมือนกันค่ะว่าตกลงแล้วคุณทองหล่อเนี่ยนะคะคือเป็นคนที่มารับ
รับก่อน
เขาเป็นเพื่อนอาจารย์สวัสดิ์ครับ
ค่ะ
แล้วเขาให้ยืมเงิน
เดี๋ยวดิฉันกลับไปที่คุณสุพนัทนะคะ
ครับ
ครับ
มามาที่คุณทองหล่อเนี่ยคุณทองหล่อมารับ
ใช่ครับ
แล้วคุณทองหล่อชวนคุณหมอชาตรีมา
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณทองหล่อไม่รู้เหรอคะว่าโรงขออภัยค่ะมหาวิทยาลัยนี้ไม่ได้มีใบอนุญาต
ตอนแรกคงไม่ทราบ
แต่ทีนี้ที่ที่ยอมจ่ายห้าแสนคือให้อาจารย์สวัสดิ์ไปซื้อใบอนุญาต
ใบอนุญาตจากลาวให้เรียบร้อย
หลังจากที่ตัวเองและเพื่อนรับไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับเพื่อจะกู้หน้าเพื่อนซึ่งก็คือหมอชาตรี
ค่ะ
ซึ่งมีชื่อเสียงมาก
อ่ะเดี๋ยวนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณสุพนัทโยนมานิดเดียวตกลงแล้วคุณอาจารย์สวัสดิ์กับคุณทองหล่อเนี่ยเพื่อนกันนะคะ
ครับ
อันนี้ผมไม่ทราบ
อ่ะ แล้วแล้ว
แต่แต่รู้ว่าคุณทองหล่อเองเป็นคนฝากว่าให้ผมจัดการเรื่องนี้เนื่องจากว่าเขารับไม่ได้เหมือนกันกับการที่ใจเพื่อนเขาเสีย
ค่ะ ค่ะอันนั้นหนึ่งกรณีนะคะอย่างที่คุณเสกสรรบอกว่าถ้ามีชื่อเสียงฟรีแต่ถ้าเป็นพวกพวกกันมา
ครับ ครับ ใช่ ครับก็จะมีค่าใช้จ่ายซึ่งใบใบนี้จะมีระบุในเว็บไซต์ซึ่งผมเอามาจากของในกลุ่มของเขานี่แหละครับ
เสียเงิน ครับ ค่ะ
มีขึ้นเว็บไซต์เรียบร้อยว่า
คำคำว่าค่าใช้จ่ายคือค่าใช้จ่ายอะไรคะคุณเสกสรร
คือค่าทั้งค่าคุยค่าจัดงานค่าใบประกาศทุกอย่างพร้อมก็คือ หนึ่งหมื่น บาทเป็นปริญญาตรี หมื่นสองหมื่น ปริญญาโท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นปริญญาเอก
ค่ะ
เรื่องนี้ก็มีปัญหาว่าก่อนรับที่ห้วยปลากั้งวันที่ห้าเนี่ยวันที่สี่ธันวาก่อนห้าธันวานะครับก็มีปัญหาว่าหลายๆท่านที่มาพร้อมกันหลายๆสายที่มาพร้อมกันวันที่ห้าธันวาเนี่ยได้ทราบว่า
ค่ะ
หลายๆสายจ่ายเงินค่าปริญญาไม่เท่ากันจึงได้เกิดปัญหาวันนั้น
อืม ค่ะ
แม้แต่กระทั่งวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ก็มีปัญหาเรื่องนี้อีก
ค่ะเน้นขอตัดนิดเดียวถ้าคุณเสกสรรมีอะไรเพิ่มเติมบอกดิฉัน
ครับ
ครับ
นะคะดิฉันขอตัดตอนมาที่หลังจากวันที่อาจารย์สวัสดิ์ลาออกตามคำให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้
ผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
ของคุณสุพนัทคือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์มีประเด็นอะไรอีกไหมคะเพราะดิฉันจะไปลอยต่อแล้วว่าหลังจากนั้นน่ะคุณเสกสรรต่อเรื่องยังไงคะเพราะอาจารย์สวัสดิ์กับคุณสุพนัทก็เหมือนกับคนละสายกันแล้วค่ะ
ใช่ครับ ครับ โอเค อ่าเข้าใจครับจริงๆแล้วไม่ใช่คนละสายครับทั้งหมดเนี่ยเป็นสายเดียวกันกลุ่มเดียวกันที่ทำงานคือที่ผมเข้าไปตรงนี้เอาถ้าผมไม่เข้าเหตุการณ์ผมจะไม่ทราบเลยเลย
เดี๋ยวนะคะจนถึงวันนี้เหรอ
เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยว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 
คุณสุพนัทนิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะทีละท่านค่ะ
จน เอ่อณวันนี้เนี่ยในเว็บไซต์จะมีการโจมตีระหว่าง สองท่านลองดูลองเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูว่าสองเว็บไซต์เดิมๆเนี่ยจะมีการโจมตีระหว่างว่าใครเก็บเงินมากกว่าใครเก็บเงินน้อยกว่าจะมีรายการอยู่นะครับปัญหาเกิดจากการเก็บเงินสูง
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะตกลงหลังจาก ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่อาจารย์สวัสดิ์ลาออกตามที่คุณสุพนัทบอกเนี่ย
ครับ ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอคะตกลงมหาวิทยาลัยสันติภาพโลกกับ
เหมือนเดิมคือคืออย่างนี้ครับมีทั้งหมดสามแห่ง
ดับเบิลยู พี ยูสอง
ครับ
เนี่ยที่เดียวกันไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เดิมๆนะครับก็คือแห่งเดียวเรื่องเดียว
จนถึงวันนี้เหรอคะ
ตอนหลัง เริ่มแรกแห่งเดียวตอนหลังมีการแตกแยกกันกลายเป็นสองแห่ง
อ่า
สองแห่งเสร็จแล้วกลายเป็นสามแห่งตอนนี้สามแห่งนะครับปากีสถานอีกที่หนึ่งกลายเป็นสามเพราะว่าหนึ่งอาจารย์สวัสดิ์นะครับกลุ่มหนึ่งกับสมัยเหมมั่นอีกกลุ่มที่สองคือคุณสุรัตน์ตอนจันทร์กับดรชาสุริวัฒน์ชาติวิสิทธิ์กลุ่มที่สามก็คือคุณประภาจิตสว่างพัฒนากับวาฮิต
ค่ะ
ซึ่ง
ซึ่งซึ่งซึ่งเกี่ยวอะไรกับสองที่แรกไหมคะ
ซึ่งซึ่งเป็นปากีสถาน เป็นอย่างนี้ครับที่มีสามที่เพราะว่าช่วงที่ผมเปิดเผยขึ้นมาในเว็บไซต์เนี่ยสู่เว็บไซต์ทั้งหมดว่าเป็นมหาลัยเถื่อน ประมาณหลังจากยี่สิบสามแล้วยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการในกลุ่มของอาจารย์สวัสดิ์ก็ได้ทำเรื่อง ประสานกับประภาจิตแล้วก็คุณวาฮิตนะครับเพื่อดำเนินการเรื่องใบอนุญาตจากปากีสถานออกมา หลังจากนั้นไม่นานประมาณสักเมษามั้งครับเมษาไปปลายเดือนน่ะก็เริ่มมีใบอนุญาตที่ผมลงในเว็บไซต์ไว้เนี่ยว่าเป็นใบอนุญาตจากปากีสถานออกมาจนสุดท้ายก็คือแยกเป็นสามส่วน ของอาจารย์สวัสดิ์กับสมัยเหมมั่นส่วนหนึ่ง คุณสุรัตน์ส่วนหนึ่งแล้วก็ประภาจิตกับปากีสถานส่วนหนึ่ง
ค่ะจนจนถึงวันนี้ถือว่าเป็นสามแห่งที่ไม่เกี่ยวป่ะคะ
ตอนนี้ครับ ถ้าตอนนี้ครับถ้าเข้าเว็บไซต์ไปดูว่า เอ่อ ดับเบิลยู พี ยู หรือว่า World Peace University ปากีสถานนะครับ ก็จะเห็นว่าคุณสุนทรจันทร์เนี่ย มีชื่อมีชื่อในรูปในรูปเป็นเป็น
ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
รักษาการอธิการบดีไหมไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ผมมีเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลส่งให้กับทางดีไซน์ไปแล้วนะครับ
อ่าค่ะแล้วไงคะ อ่า จะจะจะ
ซึ่งซึ่งซึ่งมันกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับทางสุนทรจันทร์เนี่ยไปร่วมกับปากีสถาน มันมีเว็บไซต์โชว์อยู่
ถูกต้อง
อืมค่ะคุณสุพนัทเดี๋ยวเรียนต้องมาที่คุณหมอกำจรแล้วพักแล้วค่อยกลับมานะคะ
ครับ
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 เตรียมเตรียมไว้ได้เลยค่ะเห็นโจทย์ไว้เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวกลับมานะคะมาที่อาจารย์อาจารย์อาจารย์กำจรค่ะ
ครับ
ดิฉันไม่รู้จะเริ่มประเด็นไหนเอางี้ค่ะเอาง่ายๆก่อนว่าคือสกอเพิ่งรู้ตอนเป็นข่าวช่วง สองสาม สัปดาห์นี้หรือสกอรู้มานานแล้วคะ
รู้มาได้สักหกเดือนแล้วฮะ
แล้วสกอเนี่ยฟันธงไหมอย่างคะจากการตรวจสอบ
อย่างนี้นะ คือเรื่องอย่างนี้ถ้าเมื่อกี้ที่ฟังข่าวฟังที่เล่ามาเนี่ยแม้แต่วันนี้เองเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องขององค์กรนี้
ค่ะ
ว่าองค์กรเนี่ยคืออะไรแน่ นะหลายครั้งก็บอกเป็นมหาลัยหลายครั้งก็บอกไม่ใช่เป็นมหาวิทยาลัยหลายครั้งก็บอกมีที่เดียวหลายครั้งก็บอกมีสองบ้างสามบ้างสี่บ้าง อันนี้คือข้อยากของสกอจับไม่มั่นคั้นไม่ตายข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือว่าการที่ มีผู้มีชื่อเสียง มาเกี่ยวข้อง นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะผมถือว่าการที่ใช้ออกชื่อเขาเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ผมจะไม่พยายามละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของท่านใดทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่ก็จะบอกให้ระวังว่าการที่ นำคำนำหน้านามทั้งหลายไปใช้ โดยไม่ระมัดระวังเนี่ยจะเป็นปัญหาในภายหลัง
อืม